อ่ะครับ เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ ครั้งที่สิบเอ็ด อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการแยกสารเหมือนเดิมนะครับมาเป็นการแยกสารเหมือนเดิมดูว่าเราจะแยกสารด้วยวิธีอะไรนะครับอ่ะ ทบทวนนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับ เราแยกสารแบบพิธีการระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึกนะครับ การระเหยแห้งก็อย่างที่เราบอกไปครับ ก็เป็นการให้ความร้อนนะครับ ซึ่งสารที่แยกได้ก็จะเป็นสถานะเป็นของแข็งนะครับ ส่วนการตกผลึกสารที่แยกได้ก็เป็นของแข็งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรที่ต่างกันครับสองอย่างนี้
ความบริสุทธิ์
อ่าความบริสุทธิ์ของสารที่ได้นะครับ ต่างกันตรงนี้นะครับ การแยกสารแบบไหนที่มีความบริสุทธิ์มากกว่ากันครับ
การตกผลึก
อ่าการตกผลึกนะครับ สารที่ได้ที่เป็นของแข็งเนี่ยจะมีความบริสุทธิ์มากกว่า แล้วก็จะอยู่ในรูปของอ่าทรงรูปทรงเรขาคณิตหรือว่าพวกปริซึมนะครับ คราวนี้ครับทั้งสองวิธีเมื่อที่ครูพูดไปเนี่ยเป็นการแยกสารของแข็งกับของเหลวที่มันรวมกันเป็นสารละลาย ถ้าเราจะแยกสารที่เป็นสารละลายเหมือนกัน แต่ว่ามีสถานะเป็นของเหลวกับของเหลว นะถ้าเราจะแยกของเหลวออกจากสารละลายนะครับของเหลวออกจากสารละลายนะครับ จะทำได้อย่างไรนะจะทำได้อย่างไร อ่ะเรามาดูครูมีสถานการณ์มาให้ครับอ่ะสมมติว่าเราจะไปเที่ยวอ่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปกับครอบครัวเลยอ่าแพ็คกระเป๋าอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่ะขึ้นเครื่องไป ปรากฏว่านะครับ เครื่องบินขึ้นไปปึ๊บ อืมบินขึ้นไป ได้สักพักหนึ่งนะครับ ตกทะเล อ่า ตกทะเล ไปที่เกาะเกาะหนึ่งครับนักเรียน อืมไปที่เกาะเกาะหนึ่ง ปึ๊บติดเกาะนักเรียนติดเกาะ จะต้องอยู่บนเกาะหลายวันเลยกว่าจะมีคนมาช่วย นะครับ คราวนี้ครับ ปัจจัยสำคัญในการเอาตัวรอดนักเรียนคิดว่าเป็นอะไร
น้ำอาหาร
อ่าเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอาหารหลักๆก็คือน้ำใช่ไหมครับถ้าเราคนเราเนี่ยขาดอาหารได้แต่ว่าถ้าขาดน้ำเนี่ยไม่ได้นะครับไม่กี่วันก็เสียชีวิตถ้ามีน้ำก็จะอยู่ได้นานกว่ามีอาหารนะครับคราวนี้ น้ำเนี่ยเราจะหาน้ำได้จากที่ไหนถ้า บริเวณรอบๆของเราเนี่ยเป็นสารละลายที่มีความเค็มก็คือน้ำทะเล นะครับน้ำทะเลที่มีความเค็มสูง เราต้องแยกสารละลาย นะครับของเหลวออกจากสารละลาย นะครับของเหลวออกจากสารละลายสมมติว่าถ้าสารละลายของเรามันคือมันคือน้ำทะเล นะครับ น้ำทะเลเป็นสารละลายที่มีสารอะไรอยู่ในนั้นอยู่อ่าหลักๆใหญ่ๆเลยมีอะไรสารน้ำทะเล คืออะไรกับอะไรอยู่ด้วยกัน
น้ำ
น้ำกับ อะไร
เกลือ
เอออ่าถ้าเป็นถ้าถ้าพูดง่ายๆคือเกลืออาจจะเป็นพวกไอโอดีนที่มีความเข้มข้นสูงนะครับคราวนี้ครับน้ำทะเลเป็นสารละลายของเหลวก็คือน้ำแต่สองตัวเนี้ยมันคือสารละลายนะครับเราจะแยกของเหลวออกจากสารละลายได้อย่างไรนักเรียนมีวิธีการยังไงครับ
ใช้ความร้อน
ฮะ
ใช้ความร้อนให้มันระเหย
อ่ะถ้าใช้ความร้อนให้มันระเหยใช่ไหมถือว่านักเรียนเอาน้ำมาปุ๊บน้ำทะเล เอามาทำอะไรนะเอามาต้มเหรอ มาต้มใช่ไหม
มาต้ม
อ่ะพอเอามาต้มเสร็จปุ๊บ
แล้วก็เอาที่รองไอ้น้ำด้านบน
<laughs> เดี๋ยวไอ้เพิ่งถ้าเป็นการระเหยแห้ง นักเรียนคิดว่านักเรียนจะได้น้ำเปล่าไหมที่เป็นของเหลวไหม
ไม่ได้
พอให้ความร้อนแก่น้ำทะเลไป ของเหลวจะกลายเป็นอะไรครับ
กลายเป็นไอ
อ่ากลายเป็นไอครับเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส สิ่งที่ได้นักเรียนจะได้อะไรครับ
ได้เกลือ
นักเรียนจะได้เกลือครับที่เป็นของแข็งเออ แล้วนักเรียนจะได้กินน้ำไหมถ้าทำทำวิธีการนี้
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวมาดูครูจะมีวิธีการมาแนะนำแต่ว่าเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าคราวนี้สารมันก็จะไม่ได้อาจอาจจะไม่ได้ใช้น้ำเกลือในการแยกนะครับเรามาดูว่าเราจะใช้อะไรนะครับโอเค อย่างที่บอกไปครับนักเรียนติดเกาะนักเรียนต้องการกินน้ำนะครับเราจะแยกของเหลวออกจากสารละลายได้อย่างไรของเหลวในที่นี้คือน้ำสารละลายในที่นี้คือสารที่เราจะทำการทดลองกันนะครับโอเค อ่ะ ก็จะเป็นในหัวข้อของการแยกสารด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่ายนะการกลั่นอย่างง่ายนะครับเราไปดูมันเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้อ่ะไล่ไปตั้งแต่แรกนะครับ เราจะใช้สารละลายจุนสีเหมือนเดิมนะครับสารละลายจุนสีเป็นการรวมกันระหว่างสารใดกับสารใดครับ สารละลายจุนสีเกิดจากอะไรเอ่ย
น้ำ
อ่าน้ำกับอะไรครับ
จุนสี
ฤาษี
อ่าน้ำกับจุนสีนะครับน้ำก็คือของเหลวใช่ไหมจุนสีมันเป็นของแข็งเขาเอาจุนสีมาละลายน้ำเรียกว่าสารละลายจุนสีนะครับต่อมาครับหลอดทดลองขนาดใหญ่อ่าหลอดทดลองขนาดใหญ่เคยเห็นไหมในห้องวิทย์ เป็นหลอดขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หลอดทดลองขนาดเล็กก็จะเล็กลงมา บีกเกอร์ขนาดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับกระบอกตวงขนาดสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแล้วก็หลอดนำแก๊สรูปตัว V นะครับหลอดนำแก๊สรูปตัว V จุกยางสองรูนะครับจุกยางตรงนี้จะมีรูอยู่สองรูนะครับ แล้วก็สายยางนะครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับวัดอุณหภูมิ อ่ะก้อนกรวดขนาดเล็กนะครับตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมขาตั้งพร้อมที่จับนะครับ ไม้ขีดไฟ อ่ะแก้วแล้วที่ใส่ทรายลงไปนะครับแว่นตานิรภัยนะครับผ้าขาวบาง แล้วก็มีน้ำนะครับแล้วก็หลอดหยดสารอุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นปากคีบแล้วก็เชือกหรือด้ายนะครับแล้วก็ ที่วางหลอดทดลอง นะขั้นตอนแรกครับใส่แว่นตานิรภัยนะครับเหมือนเดิมเลยคราวนี้ครับเรานำหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับใส่ก้อนกรวดลงไป อ่าใส่ก้อนกรวดลงไป สามถึงสี่ ก้อนนะครับ ใส่ลงไปในหลอดทดลองขนาดใหญ่ อ่าจากนั้นนะครับเทสารละลายจุนสีลงไปในกระบอกตวงสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเทสารละลายจุนสีลงไป อ่ะการเทก็อย่างที่เห็นครับเราต้องเทสารในระดับสายตานะครับดู ว่ามันถึงขีดสิบลูกบาศก์เซนติเมตรหรือยังนะครับจากนั้นครับเทลงไปในหลอดทดลองขนาดใหญ่ นะเทลงไปในหลอดทดลองขนาดใหญ่ที่มีก้อนกรวดอยู่นะครับ ต่อมาครับ เราก็นำเอาหลอดแก๊สรูปตัว V นะครับหลอดแก๊สรูปตัว V ใส่กับสายยาง นะใส่ด้านหนึ่งกับสายยาง จากนั้นครับเอาแท่งแก้วตัวนี้นะครับใส่ลงไปในจุกยางนะจุกยางมีสองรูนะครับใส่ลงไปในรูนึง เสร็จปุ๊บนะครับเหลืออีกรูนึงเนี่ยของจุกยางก็ใส่เทอร์โมมิเตอร์ลงไป นะครับเทอร์โมมิเตอร์ลงไปหลังจากนั้นครับนำจุกยางตัวนี้ไปปิดใส่หลอดทดลองขนาดใหญ่ นะไปปิดกับหลอดทดลองขนาดใหญ่มันก็จะมีสายออกไปหนึ่งสาย ครับแล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับอ่ะจากนั้นครับนำไปคีบ นะนำไปคีบ แล้วตั้งไว้ที่บนอ่าตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ โยงสายยางครับต่อกับหลอดทดลองขนาดเล็กอ่าจะมีหลอดทดลองขนาดเล็กตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คีบไว้ จากนั้นครับก็ เอาหลอดทดลองขนาดเล็กเนี่ยใส่ไว้บนบีกเกอร์ในบีกเกอร์อีกทีหนึ่ง นะในบีกเกอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ คราวนี้ครับนำผ้าขาวบางเนี่ยไปพันรอบบริเวณตรงหลอดนำแก๊สรูปสามเหลี่ยมเนี่ยตรงนี้นะครับไปพันแล้วก็ยาวมายังสายยางโยงมายังสายยางแล้วก็มัดด้วยเส้นด้ายนะมัดด้วยเชือกหรือว่าด้ายนะครับ อ่าจากนั้นก็ นำน้ำนะครับมาหยดลงไป บนผ้าขาวบางตรงนี้หยดหยดลงไปนะครับให้ชุ่มให้เปียกนะครับตรงนี้นะอ่า หยดลงไปนะครับตามนี้เลย เราก็จะเห็นว่าหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับโดนปิดด้วยจุกยางใช่ไหมครับ เส้นทางหนึ่งนะครับตรงหลอดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับหลอดน้ำแก๊สรูปสามเหลี่ยมนี้ก็โยงลงไปต่อจากสายลงไปหลอดทดลองขนาดเล็ก อ่าเทอร์โมมิเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ผ้าขาวบางปิดมัดไว้ด้านบนครับ จากนั้นครับก็ให้ความร้อนแก่ตะเกียงแอลกอฮอล์ เอาไปให้ความร้อนที่หลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับเอาไปให้ความร้อนที่หลอดทดลองขนาดใหญ่ อ่าสังเกตนะครับ สิ่งที่เราสังเกตก็จะมีในส่วนของ อุณหภูมิ นะอุณหภูมิแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของหลอดขนาดใหญ่การเปลี่ยนแปลงของหลอดขนาดเล็ก นะนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือการระเหย
เกิดการระเหยมันก่อนมันจะระเหยมันจะเป็นยังไงก่อนสังเกตดีๆสังเกตที่สารละลาย
จะเดือด
อ่ามันจะเดือดก่อนนะครับมันจะเดือดพอได้ความร้อนนะสารก็จะเดือดออกมาเดือดออกมากลายเป็นไอใช่ไหมนะครับขึ้นไปด้านบนความร้อนอุณหภูมิต่างๆเนี่ย มันก็จะ ขึ้นไปยังอ่าเทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์แล้วเราก็ดูว่าตั้งแต่เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีไปเนี่ยแต่ละนาทีเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไหมนักเรียนคิดว่าเทอร์โมมิเตอร์จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
เพิ่มขึ้น
อ่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร
มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับมันได้รับความร้อนมันได้รับความร้อนคือความร้อนจากตะเกียงแอลกอฮอล์ นะครับส่งไปยังหลอดทดลองขนาดใหญ่ที่มีสารละลายอยู่ นะครับสารละลายก็เกิดการอ่าเดือดนะครับเดือดกลายเป็นไอขึ้นไป อ่าส่งความร้อนไปยังเทอร์โมมิเตอร์ด้วยมันก็จะมีอุณหภูมิบอกว่าในเวลาเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ นี่ครับมันก็จะเดือดเดือดเดือด แล้วจะเห็นว่าหลอดทดลองขนาดใหญ่กับหลอดทดลองขนาดเล็กมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างสังเกตสิอ่าพยายามดูด้วยหลอดทดลองขนาดใหญ่กับหลอดทดลองขนาดเล็กมีการเปลี่ยนแปลงยังไง หลอดทดลองขนาดใหญ่
ขนาดเล็กมีน้ำ
อันนี้อันนี้ขนาดเล็กอันนี้ขนาดเล็กอ่า อันนี้
ขนาดเล็กมีน้ำ
หลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับ หลอดทดลองขนาดใหญ่ในเดือดเดือดเดือดขึ้นไปอย่างที่บอก แล้วได้ของเหลวตัวนี้อ่ามีน้ำนักเรียนบอกว่ามีน้ำอันนี้ยังไม่รู้ว่ามีน้ำหรือไม่มีน้ำแต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับอ่า ต่อมา เราก็สังเกตแล้วก็บันทึกผลไปได้ตารางแบบนี้อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับตอนนี้เผื่อได้เอาไปตอบคำถามนะ เราจะเห็นว่าเวลาที่ศูนย์ นะเวลาที่ศูนย์อุณหภูมิห้องเท่าไหร่เอ่ย อุณหภูมิตอนนั้นคือ เทอร์โมมิเตอร์วัดได้ประมาณยี่สิบแปดองศานะครับ หลอดทดลองขนาดใหญ่เป็นของเหลว ใสสีฟ้าใช่ไหมเพราะว่าเป็นสารละลายจุนสี นะเป็นสารละลายจุนสี นะ หลอดทดลองขนาดเล็กมีสารอะไรไหมครับตอนนั้นที่ที่เริ่มต้นมีสารอะไรไหม
ไม่มีเลย
ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
พอผ่านไปสองนาที อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ครับผ่านไปสองนาที
ห้าสิบสาม
สาม
อุณหภูมิเพิ่มไปเป็นห้าสิบสามองศาเซลเซียส นะครับเพิ่มขึ้น ก็ยังเป็นของเหลวใสสีฟ้าอยู่ หลอดทดลองขนาดเล็กมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ยังไม่พบการเปลี่ยนแปลง
ยังไม่เปลี่ยนอ่า
ตอนนี้ไม่พบครับยังไม่พบการเปลี่ยนแปลง
ผ่านไปสี่นาที อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่องศาเซลเซียส
อ่าเจ็ดสิบสี่องศาครับของเหลวใสเหมือนเดิมหลอดหลอดทดลองขนาดใหญ่เนี่ยยังเป็นของเหลวใสเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นหลอดทดลองขนาดเล็กเราเป็นยังไงอันนี้ขนาดใหญ่อ่า
ไม่เหมือนกันไม่เปลี่ยน
ก็ยังไม่พบการเปลี่ยนแปลง ผ่านมาหกนาที อุณหภูมิเพิ่มเป็น
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดองศาเห็นไหมเริ่มร้อนขึ้นไหมคิดว่ามันร้อนขึ้นไหมอุณหภูมิสูงขึ้น
เริ่มร้อนขึ้นครับ
อ่าเริ่มร้อนขึ้นนะครับหลอดทดลองขนาดใหญ่ก็ยังเป็นของเหลวใสสีฟ้า หลอดทดลองขนาดเล็กเป็นยังไงครับเริ่มเป็นยังไงครับ
ของเหลวใส
มีของเหลวใสไม่มี
ไม่มีสี
อ่า
สี
เกิดของเหลวใสไม่มีสีลงมายังหลอดทดลองขนาดเล็ก นะครับแปดนาที อุณหภูมิเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เอ่อเท่าเดิมอยู่ครับ
ยังคงเท่าเดิมครับประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าองศานะครับ หลอดทดลองขนาดใหญ่เป็นยังไงครับ
ของเหลวใสสีฟ้าของเหลวมีปริมาณลดลงและมีสีเข้มขึ้น
อ่าปริมาณของของเหลวครับจากสิบองศาจากสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันลดลง แล้วก็สีสีเป็นยังไง สีมันเข้มขึ้น เห็นไหมครับปริมาณลดลงแล้วก็สีเข้มขึ้นส่วนฝั่งหลอดทดลองขนาดเล็กเป็นยังไงครับ
ครับ ของเหลวใสไม่มีสีของเหลวมีปริมาณเพิ่มขึ้น
อ่า ของเหลวใสไม่มีสีแต่ปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ปริมาณเป็นไง ขนาดใหญ่คือปริมาณลดลง แต่ว่าสีเป็นไงครับสีเข้มขึ้น นะพอผ่านไปสิบนาที สิบนาที อุณหภูมิเป็นไงครับเท่าเดิมไหม
ยังเหมือนเดิม เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับเก้าสิบแปดองศาเซลเซียส ของเหลวใสสีฟ้าตัวนี้ลดลงแล้วก็สีเข้มขึ้น นะครับส่วนหลอดทดลองขนาดเล็กก็เหมือนเดิมครับ ใสไม่มีสีได้ของเหลวใสไม่มีสีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคพอครบสิบนาทีก็จบการทดลองนะจบการทดลองขั้นตอนนี้ก็นำที่คีบครับคีบสายยางที่มันที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยออกมาวางไว้บนเศษผ้านะครับผ้าขาวบาง แล้วก็ ดับไฟให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ของเหลว ใสนะครับที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นของหลอดขนาดเล็กอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ดับไฟให้เรียบร้อยอ่ะ เราก็ได้ผลการทดลองออกมาแบบนี้นะครับ ก่อนให้ความร้อนกับหลังให้ความร้อนเราจะเห็นว่าก่อนให้ความร้อนหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับมีของเหลวใสสีฟ้าหลังให้ความร้อนครับหลอดทดลองขนาดใหญ่มีของเหลวใสสีฟ้าปริมาณลดลงแต่สีของมันเข้มขึ้นอ่าแต่สีของมันเข้มขึ้นโอเคนะ หลอดทดลองขนาดใหญ่ครับก่อนทดลองเป็นของเหลวใสสีฟ้าอย่างที่บอกไปหลังทดลองปริมาณลดลงแต่สีมันเข้มขึ้นนะครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดครับเพราะเหตุใดครับสารในหลอดทดลองขนาดใหญ่ที่มีสีเข้มขึ้นและปริมาณลดลงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการให้ความร้อนแก่สารละลายจุนสีเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ลองอธิบายให้ครูฟังสิคร่าวๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับด้วยความคิดของเรา
เพราะว่าตอนแรกมันเอ่อมี สารปริมาณมากแล้วก็ในนั้นมันเป็นน้ำผสมอยู่ด้วย
อืมสารละลายนั้นมีน้ำผสมอยู่ครับอืม
พอให้ความร้อนเสร็จปุ๊บ มันก็ น้ำก็ระเหยออกไปเหลือแต่จุนสีก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเข้ม
อ๋อโอเคนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะนะครับ คราวนี้ครับหลักการนะตัวนี้หลักการเดี๋ยวเอาไปเป็นคำตอบนะครับถ้าเจอคำถามเราเอาตัวนี้ไปตอบได้นะครับ ก็อธิบายง่ายๆครับเหมือนเพื่อนเหมือนหัวหน้าบอกเมื่อกี้นะครับเหมือนหัวหน้าบอกเมื่อกี้เลยนะครับการที่สารละลายจุนสีนะครับมีสีเข้มขึ้นแล้วก็ปริมาณลดลงนะครับเป็นเพราะของเหลวนะครับของเหลวในสารละลายจุนสีนะมันเดือดนะของเหลวอย่างที่เราบอกไปครับถ้าเราจะแยกสารละลาย จุนสีเนี่ยของเหลวก็คือน้ำใช่ไหมเราคุยกันไปแล้วนะครับส่วนสารละลายก็คือเป็นการผสมกันระหว่างจุนสีกับน้ำนะครับ การที่สารละลายจุนสีเข้มขึ้นแล้วก็ปริมาณมันลดลงเป็นเพราะของเหลวในสารละลายจุนสีนะครับมันเดือด เปลี่ยนจากสถานะของเหลวนะครับกลายเป็นไอที่สายยางนะที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะครับและไอของสารนั้นควบแน่นอ่าตัวนี้สำคัญนะควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวไหลลงมายังตามสายยางมายังหลอดทดลองขนาดเล็กนะครับอ่าในส่วนนี้นักเรียนเข้าใจอยู่เนาะ เนี่ยสารละลายจุนสีตัวนี้นะครับมันของเหลวในนี้มันเกิดการเดือดครับของเหลวที่ว่าคือน้ำครับ น้ำมันเดือดพอน้ำมันเดือดปุ๊บมันระเหยกลายเป็นไอครับเกิดไอเป็นกลายเป็นไอ พอกลายเป็นไอเนี่ยมันไปควบแน่น ควบแน่นคือการรวมตัวกันตรงนี้ ตรงนี้มีปริมาณมีอุณหภูมิที่เป็นไงครับตรงอ่าตรงที่ผ้าที่มันชุบน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นยังไง
ต่ำ
อ่าตรงหลอดทดลองอุณหภูมิสูงตรงนี้อุณหภูมิอะไรครับอ่าอุณหภูมิต่ำ พอของเหลวเนี่ยมันระเหยกลายเป็นไอใช่ไหมครับมันไปควบแน่นไปรวมกันตรงนี้ตรงนี้มีอุณหภูมิต่ำมันก็สามารถเปลี่ยนสถานะมันก็สามารถอาจากเป็นแก๊สเนี่ยควบแน่นกลายเป็นของเหลวได้นะครับของเหลวก็จะไหลมายังตามท่อนี้ ตามท่อนี้ลงมายังหลอดทดลองขนาดเล็กนะครับ โอเคไหมเข้าใจไหมส่วนนี้ ฉะนั้นเนี่ยการควบแน่นเนี่ยของไอน้ำมันก็ทำให้เกิดไอเนี่ยกลายเป็นของเหลวได้นะครับการควบแน่นนะ คราวนี้ครับสารในหลอดทดลองขนาดเล็กคืออะไรแล้วก็ทราบได้อย่างไรครับ
คือน้ำ
สารในหลอดเนี้ยคือ เพื่อนบอกว่าคือ
น้ำ
คือน้ำเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า เอ่อหลอดใหญ่มันเกิดการเดือดแล้วก็ระเหยขึ้นมาเป็นไอน้ำ แล้วก็ไหลมาตามท่อค่ะ
อืม อ่าเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับมันคือน้ำถ้าจะพูดคือเราต้องอ้างอิงจากหลักที่เราทำการละลายของสารตัวนี้ลงไปก็คือเราอ่าทำการแยกสารสารละลายจุนสีใช่ไหมอ่าแล้วก็มาดูครับเรารู้ว่าสารละลายจุนสีที่เราแยกเนี่ยมันเป็นการรวมกันระหว่างอะไรครับ
จุนสีกับน้ำ
น้ำกับจุนสี
อ่ามีจุนสีกับน้ำจุนสีมีลักษณะเป็นยังไง
สีฟ้า
อ่าเป็นของแข็งเป็นของแข็งสีอะไรครับสีฟ้า
ฟ้า
ส่วนน้ำมีลักษณะเป็นยังไงครับ
ของเหลวใส
อ่าเป็นของเหลวใสไม่มีสีเห็นไหมฉะนั้นน่ะสิ่งที่ได้นะครับเมื่อเราแยกสารละลายจุนสีนะครับเราก็รู้เลยว่าอ๋อถ้าเหลวใสไม่มีสีก็คืออะไรครับก็คือน้ำนั่นเองอ่าอย่างที่เพื่อนพูดก็ถูกนะครับส่วนที่เป็นสีฟ้าอ่าอันนี้มีส่วนสีฟ้าอาจจะยังไม่ใช่ของแข็งนะครับเพราะว่ามันยังมีอ่าสารละลายอยู่อย่างเงี้ยมันก็คือจุนสีโอเคเนาะนะครับอ่ะก็จะตอบประมาณนี้เพราะว่านะครับสารละลายจุนสีประกอบไปด้วยจุนสีกับน้ำนะครับสิ่งที่ได้ออกมาจากหลอดทดลองขนาดเล็กเนี่ยมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสีแสดงว่าเราก็บอกได้เลยว่ามันคือน้ำนั่นเองนะครับอ่ะสรุปการทำกิจกรรมครับเมื่อให้ความร้อนแก่สารละลายจนเดือดนะครับของเหลวบางส่วนจะกลายเป็นไอแยกออกสารละลายแล้วควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งทำให้สามารถแยกของเหลวออกจากสารละลายได้นะสามารถแยกของเหลวออกจากสารละลายได้ของเหลวคืออะไรครับในที่นี้ของเหลวก็คือ
ไม่มี น้ำ น้ำ
น้ำโอเค
น้ำ
ทำให้
ครับสารละลายสารละลายของเราก็จะเป็นสารละลายจุนสีใช่ไหมครับอ่าเป็นจุนสีนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ครับการแยกของเหลวออกจากสารละลายโดยให้ความร้อนแก่สารละลายของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่านะครับจะเดือดและกลายเป็นไอจากสารละลายและควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งเมื่ออุณหภูมิลดลงส่วนสารที่มีจุดเดือดสูงกว่าจะยังคงละลายอยู่ในสารละลายเราเรียกการแยกสารวิธีนี้ว่าการกลั่นนะครับเช่นการกลั่นโดยโดยอาศัยหลักการกลั่นนะครับก็คือการกลั่นอย่างง่ายที่เราเห็นไปนะครับอ่ะเขียนนะอ่ะในส่วนนี้งงไหมการแยกของเหลวนะครับการแยกของเหลวจากสารละลายก็คือน้ำน้ำกับจุนสีเนี่ย
อ๋อ โอ้
อ่าน้ำจากจุนสีโดยการให้ความร้อนแก่สารละลายก็คือให้ความร้อนแก่สารละลายจุนสีเห็นไหมครับอ่าของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่าของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่าจะเดือดเห็นไหมจะเดือดและกลายเป็นไอนักเรียนคิดว่าของเหลวไหนที่มีจุดเดือดต่ำกว่าครับน้ำกับจุนสีใครใครมีจุดเดือดต่ำกว่าครับ
เนี่ย
น้ำ
อ่าน้ำน้ำมีจุดเดือดต่ำกว่าฉะนั้นเนี่ยน้ำที่มีจุดเดือดต่ำกว่าเนี่ยมันจะ
มันจะระเหย
อ่ามันจะระเหยเพราะมันพอมันเดือดจะระเหยนะครับกลายเป็นไอเห็นไหมส่วนจุนสีเนี่ยที่มีจุดเดือดที่สูงกว่าเนี่ยต้องใช้ความร้อนมากๆมันถึงจะละลายมันถึงจะระเหยเป็นไอได้แต่ว่าน้ำมันระเหยไปก่อนทำให้ของเหลวเนี่ยแยกออกจากสารละลายได้นะครับหลังจากนั้นพอมันกลายเป็นไอนะครับน้ำกลายเป็นไอเสร็จปุ๊บออกจากสารละลาย มันจะควบแน่นเห็นไหมมันจะควบแน่นอย่างที่ครูบอกไปกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งเมื่ออุณหภูมิมันเป็นไงครับ
ลดลง
ลดลงเห็นไหมข้างบนเนี่ยมันมีผ้าที่ชุบน้ำมาอยู่ฉะนั้นเนี่ยพอมันระเหยไปโดนผ้าพวกนี้ที่มันมีความอ่าอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยมันก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นของเหลวครับอ่ากลายเป็นของของเหลวส่วนสารที่มีจุดเดือดสูงกว่าก็คืออย่างที่ครูบอกไปครับสารละลายจุนสีไอ้จุนสีเนี่ยมีจุดเดือดสูงกว่ายังคงละลายอยู่ในสารละลายนั้นนะครับยังคงละลายอยู่เพราะว่ามันความร้อนมันไม่ถึงอ่ะมันเป็นไอไม่ได้เราจึงเรียกการแยกสารนี้ว่าการกลั่นโอเคไหมเราจึงเรียกการแยกสารนี้เรียกว่าการกลั่นครับอ่าหลักการที่เราทำไปคือการกลั่นอย่างง่ายการกลั่นอย่างง่ายอ่ะการกลั่นอย่างง่ายนะครับอาจใช้แยกตัวทำละลายที่เป็นของเหลวซึ่งมีจุดเดือดต่ำออกจากตัวละลายที่เป็นของแข็งซึ่งมีจุดเดือดสูงหรืออาจจะแยกตัวทำละลายที่เป็นของเหลวออกจากตัวละลายที่เป็นของเหลวซึ่งมีจุดเดือดต่างกันมากๆเราแยกสารด้วยตัวทำละลายที่เป็นของเหลวซึ่งมีจุดเดือดต่ำออกจากตัวละลายที่เป็นของเหลวซึ่งมีจุดเดือดสูงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้จุนสีเป็นของเหลวเหมือนกันแต่ว่ามีจุดเดือดสูงกว่าส่วนของเหลวที่เป็นน้ำเนี่ยมีจุดเดือดต่ำกว่านะครับเป็นการแยกแบบนี้หรือเราจะแยกตัวทำละลายที่เป็นของเหลวออกจากตัวละลายที่เป็นของเหลวเช่นเดียวกันก็คือของเหลวกับของเหลวเนี่ยมันรวมกันแต่ไอ้ของเหลวสองชนิดนี้ต้องมีจุดเดือดต่างกันมากๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโอเคไหมถ้าแยกของเหลวกับของเหลวที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆเราสามารถแยกด้วยวิธีการกลั่นได้ไหมครับอืมมีคำถามมาให้แล้วเนี่ยเพราะเหตุใดการแยกสารด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่ายจึงเหมาะสมกับสารที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆสมมติว่าคุณมีสารอยู่สามตัวเป็นของเหลวหมดเลยนะครับสารละลายสามตัวรวมกันจุดเดือดของแต่ละตัวจุดเดือดของแต่ละสารนะครับสารสีฟ้าเนี่ยจุดเดือดก็คือสิบองศาอ่าสิบองศาเซลเซียสสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ยหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับสีเขียวเนี่ยสามร้อยองศาเซลเซียสเอาสามสารตัวนี้มันรวมกันมันเป็นสารละลายชนิดหนึ่งคราวนี้เอาไปทำการกลั่นอย่างง่ายทำการกลั่นอย่างง่ายต่อสายอะไรให้เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บต่อสายออกมาอ่าเวลามันควบแน่นจะได้มีมันนี้ได้มีสารลงมาได้สารลงมาครูถามว่าถ้าให้ความร้อนเสร็จปั๊บเนี่ยความร้อนอยู่ที่อยู่ที่ห้าสิบองศาเซลเซียสเราจะได้สารไหนมายังหลอดทดลองนี้ครับเนี่ยเราจะได้สารไหนเกิดระเหยเป็นไอสารไหนจะระเหยสารไหนจะเดือดก่อนอ่ะสารไหนจะเดือด
อ๋อสีน้ำเงิน
สีไหนครับ
น้ำเงินและ
สีน้ำ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเพราะว่าอะไรครับสีสีน้ำเงินเพราะว่าอะไร
เพราะว่าจุดเดือดมันอยู่ที่สิบองศา
อ่าจุดเดือดมันอยู่ที่สิบองศาครับเราให้ความร้อนไปห้าสิบองศา แสดงว่ามันอยู่ที่สิบองศาเนี่ยมันเดือดหรือยังมันเดือดไหมสิบองศาเออมันเดือดมันก็จะระเหยกลายเป็นไอไปควบแน่นด้านบน
เดือดแล้ว
แล้วสารสีเหลืองอ่ะ สีเหลืองมันระเหยไหม สีเหลืองระเหยไหม
ไม่
สีเหลืองไม่ระเหยเพราะว่าอะไรครับสีเหลืองกับสีเขียวระเหยไหม
ไม่ เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ถึง
ไม่ ใช่ครับเพราะว่าอุณหภูมิมันต้องเท่าไหร่ขึ้นไปสีสีเหลืองต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับถึงจะระเหย
หนึ่งร้อย
ต้องหนึ่งร้อยขึ้นไปสีเหลืองต้องหนึ่งร้อยขึ้นไปส่วนสีเขียวต้องเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยขึ้นไปแสดงว่าไอ้สองสารเนี้ยก็จะอยู่รวมกันเฉยๆแต่เราจะแยกสารไหนได้ครับ เราจะแยกสารไหนได้
สายสีน้ำเงิน
ใช่เราสามารถ เราก็จะได้สารสีน้ำเงินออกมาเพราะว่าจุดเดือดมันอยู่ที่สิบองศาเห็นไหมคราวนี้ครูจึงถามว่าเพราะเหตุใดครับเราแยกสารด้วยวิธีการกลั่นจึงเหมาะกับสารที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆเออ ไอ้สามสารนี้จุดเดือดต่างกันมากไหม
มา
อ่าต่างกันมากครับ
อ่า
เหมาะแก่การแยกสารแบบ การกลั่นไหมเหมาะไหม เหมาะกับการกลั่นไหม
เหมาะ
อ่าเหมาะ กับการกลั่นนะครับเพราะว่ามันมีจุดเดือดที่ต่างกัน มันมีจุดเดือดที่ต่างกัน นะแต่ฉะนั้นเนี่ยการกลั่นเนี่ย จึงหลักการมันคือต้องเป็นสารที่มีจุดเดือดต่างกันจึงเหมาะแก่การแยกสารกันได้โอเคไหมอ่ะตอบคำถามเมื่อกี้แหละครับตอบคำถามเมื่อกี้นะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับการแยกสารด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่ายเนี่ยเหมาะสำหรับสารที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆนะครับถ้าสารที่นักเรียนต้องการแยกนะครับมีจุดเดือดต่างกันไม่มากเนี่ยจะทำให้สารที่ต้องการแยกเนี่ยเดือดกลายเป็นไอในเวลาใกล้เคียงกันจึงอาจควบแน่นออกมานะปนกันอยู่ในภาชนะที่รองรับได้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ การใช้ประโยชน์ของการกลั่นนะครับก็คือเราเอาไปเตรียมสารในการทำสารละลายต่างๆหรือทำไปเป็นน้ำกลั่นนะครับอ่าในการเตรียมสารละลายก็คือเอาน้ำกลั่นตัวนี้ไปทำเป็นสารละลายน้ำเกลือได้นะครับหรือว่าใช้ในการเจือจางสารต่างๆเช่นเติมในแบตเตอรี่รถยนต์อย่างนี้นะครับอ่าเคย นะครับเจือจางไม่ให้มันมีความเข้มจนเข้มข้นจนเกินไปใช่นะครับ
อ๋อ แต่จาง
อ่ะสารที่ได้จากการแยกด้วยวิธีการระเหยแห้งการตกผลึกการกลั่นอย่างง่ายเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรครับนักเรียนอ่าสารที่ได้จากการระเหยแห้งนะครับและการตกผลึกจะได้เป็นของแข็งเหมือนกัน นะแต่ของแข็งที่แยกได้เนี่ยจะแตกต่างกันโดยของแข็งที่แยกได้เนี่ยโดยวิธีการตกผลึกจะมีความบริสุทธิ์สูงกว่าของแข็งที่แยกได้โดยวิธีการระเหยแห้งส่วนการกลั่นอย่างง่ายนะสารที่แยกได้จะเป็นของเหลวซึ่งแตกต่างจากสารที่ได้จากการระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึกที่เป็นของแข็งโอเคเนาะนะครับอ่ะการกลั่นอย่างง่ายนะครับเป็นการแยกของเหลวในสารละลายที่มีตัวทำละลายและตัวละลายเนี่ยมีจุดเดือดต่างกันมากๆเมื่อให้ความร้อนแก่สารละลายของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่าจะเดือด และกลายเป็นไอแยกออกจากสารละลายแล้วควบแน่นนะครับกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งนะ โอเค อ่ะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยครับ อ่ะมีคำถามไหมเรียนไปแล้วการแยกสารด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่ายการกลั่นอย่างง่าย มีคำถามไหมครับ ไม่ตอบแสดงว่ามีคำถามเอาละโอเค
ไม่มีครับ
อ่ะคำถามก็ได้ไปเรียบร้อยนะแคปหน้าจออาจเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับทำงานส่งด้วยอ่ะหัวหน้าบอก
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ